สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตั๊ก ศิริพร กลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังเปิดบ้านเป็นโรงทานเห็นคนหิวจนเป็นลมต่อหน้าต่อตาเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากสำหรับธารน้ำใจจากคนไทยด้วยกันเองที่หลั่งไหลอย่างต่อเนื่องในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเช่นเดียวกับเรื่องราวดังต่อไปนี้ครั้งหนึ่งตลกสาวเสียงดีอย่างตั๊ก ศิริพร อยู่ยอดเคยได้เปิดบ้านเป็นโรงทานแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดโดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุว่าแจกผัดไทยเจ้าอร่อยของพิษณุโลกค่ะใครไม่มีข้าวกินแวะไปบ้านพี่ตั๊กเลยค่ะแม่อ้อยเปิดบ้านแจกข้าวแจกน้ำค่ะเชื่อไหมคะมีบางคนหิวจนเป็นลมเลยก็มีสงสารจับใจแต่ไม่ต้องห่วงนะคะทีมงานตั๊กดูแลอย่างดีค่ะเรามีพยาบาลมาคอยดูแลด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ